สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วสิพาพี่น้องเด้อจ้า อันไปเก็บอันผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องจ๋าผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ อันก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋าของอันของเดนมาร์กที่อันคนเดนมาร์กก็นิยมกินคือกันจ้ะเดี๋ยวอันมื้อนี้อิ๋วสิพาพี่น้องไปบุกป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งว่าอันสิมีผักเสี้ยนให้เฮาเก็บบ่เนาะแล้วก็เพิ่นสิพากันใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮามาไปกันเลยจ้า เอาพี่น้องจ๋าเพิ่นนั่นเบิ่งเพิ่นหัวจะออกแต่ว่าเพิ่นก็มีดอกแล้วเนาะจ้าอิ๋วสิได้กินอันดองผักเสี้ยนแล้วตัวเนี้ย เฮ้อ สิได้กินดองผักเสี้ยนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อู้หอม ผักแหม เพิ่นหัวจะออกใหม่ ก็พอดีล่ะอิ๋วมาอั่นเก็บเอาอั่น ยอดใหญ่ๆ บัดนี้เพิ่นก็ พวกยอดน้อยๆเพิ่นก็สิได้แตกขึ้น อื้อหอมหอมหอม หอมจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋าอยู่ข้างลำธารข้างน้ำพอดีเนาะจ้าเอ้ามันเป็นกอเลยตัวนี้ บรรยากาศเนาะ น้ำกำลัง ไหลเลยจ้ะ อืมเสียงเด็ด ตับตับ เพิ่นกำลังอ่อนๆ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า งามเนาะ อืม อืม ป๊าดเลือกเอาจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเก็บผักนำอิ๋ว มาเลือกเอา สิเอา สิเอาต้นใดยอดใดเต็มไปอยู่จ้ะ เอ้ากระตา บ่มีผู้อั่นบ่มีผู้น้อยมานำเด้อจ้ะมื้อนี้ บ่มีผู้มาช่วยขวมกระตา อิ๋วมาผู้เดียว อืม พอดีอัน พอดีคั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่บ่ต้องอั่น เพราะเพิ่นกำลังออกดอกนำ ดอกน้อยน้อย บ่ต้องเอาไปตัดอีกแหมพี่น้องจ๋า มันพอดีเลยแหม คือเอากะต่าน้อยมาแท้น้อมื้อนี้น้อ หลายปานนี้ก็เลือกเอาแต่ยอดใหญ่ใหญ่โลดแหล้ว อ่อนแท้จ้า พี่น้องจ๋าเบิ่งดูเพิ่นมีไปอั่น ทุกหย่อมหญ้าเลยจ้ะ อืม มีแต่ยอดงามงาม เบิ่งดูพี่น้องจ๋า งามคือหยังนี่ โพดโพ อืม เอาไปนี่ก็ล้างแล้วก็คั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ บ่ อั่น ล้างแล้วก็เอาไปอั่น ตากแดดตากลมจักหน่อยเนาะให้เพิ่นเหี่ยว อิ๋วเคยอั่น อิ๋วเคยเห็นแม่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นว่าเอาไปตากลมจักหน่อยให้มันเหี่ยวว่าซั้นให้มันยุบ จั่งค่อยเอามาคั้นเพิ่นว่า ป๊าด ป๊าดพี่น้องจ๋าอัดยัดแล้วแหม เบิ่ง บ่มีหม้องใส่แล้วจ้า เบิ่งดูพี่น้องจ๋าอิวว่าอิวสิพอแล้วเนาะเต็มกระตาน้อยอิวแล้วจ้า ไปทางใดกะ เต็มอยู่จ้าพี่น้องจ๋า สิได้อัน เฮ็ด ส้มผักแล้วตั่ว
With you, the sun is shining twenty-four seven.
นี่
'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt.
มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าอันบังหันบ่ได้ลาพี่น้องอยู่ในป่าเนาะบัดนี้ได้เต็มกระตาอัดยัดจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้คลิปนี้กะม่วนๆเท่านี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวอิ๋วขออนุญาตไปคั่นอันอันผักเสี้ยนก่อนเนาะไปอันเฮ็ดส้มผักเสี้ยนก่อนจ้าอันเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you.